บรรยากาศงานประกวดเครื่องเสียงรถยนต์งานประจำปีวัดโรงเข้ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เครื่องเสียงมากมายซุ้มรถมากมายเจอเจอกันสิงห์ทองซาว ของเล่นเด็กอ้วน และทีมงานสัญญาซาวโดยซอจุ่ม จัดหนักกว่าทุกครั้งจัดดังกว่าทุกปีเจอเจอกันที่งานประจำปีวัดโรงเข้ ทำซุ้มได้ครับพี่
อ่อนนุชลาดกระบังครับสดสิงห์ทองซาว
จากที่ไหนครับ
ครับ
จากที่ไหนครับ
อ่อนนุชลาดกระบังครับ
อ่อนนุชลาดกระบังโอเคครับผม
ครับผม ครับ
บรรยากาศดีๆในงานประจำปีวัดโรงเข้ สามสิบเอ็ด มกราคมเจอเจอกันแน่นอนทุกๆปี กับเครื่องเสียงรถยนต์ ฝากกันเอาไว้ หนึ่งกุมภาพันธ์ปากองงานประจำปีวัดโรงเข้ สองกุมภาพันธ์ วงมิตรภาพ เพชรบุรี เจอเจอกัน
บี เอส ไอ แล้วก็
แนะนำตัวหน่อยครับจากแอดมินวัดโรงเข้
คู่ต่อไปครับแผงประตูเดิมครับ
จากไหนครับ
เกียร์เครื่องเสียงแอร์แล้วก็บอล
จากทีมงาน Banana Speaker Thailand ครับ
เทคนิคซาวครับเชิญครับสองพันบอลเทคนิคซาวเปิดก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
ทีมงานบานาน่า บายนก
Banana Speaker Thailand ครับ
มาเลยครับ
โอเคจากไหนครับลูกพี่
อ่า
ใช่เขาทีละคันก็เปิด
นนทบุรีครับ
บอลเทคนิคซาวครับบอลเข้าก่อนครับแผงประตูเดิม
นนทบุรีโอ้โหวันนี้มาจากนนทบุรี นะครับต้องขอขอบคุณกับทีมงานบานาน่านนทบุรีอำเภออะไรลูกพี่
อำเภอบางบัวทอง
บางบัวทองอ๋อคนบางบัวทองเขาว่าเป็นคนใจดีนะคนบางบัวทองยินดีต้อนรับสู่วัดโรงเข้ครับ
เฮ้ยมึงคุยตาชัดไม่ไหนว่าตาชัดหายเลย อาอยู่เลยฮะ
ก็ปีนี้ทำการแข่งขันเกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์ นะคะในรูปแบบเสียงดีนะคะช่วงกลางวัน ส่วนช่วงคืนเนี่ยมันก็จะเป็น ในรูปแบบงานโชว์ sound concept นะคะ
ใช่ครับ งานโชว์
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นรูปแบบกลางวันกับกลางคืนจะต่างกัน นะคะกลางวันจะเป็นรูปแบบการแข่งขันทีละคันและไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้เสียงดังมาก
ครับผม
แต่ใช้คุณภาพเสียงในการตัดสิน
โอ้ สุดยอดเลยงาน
นะคะแล้วรุ่นตอนกลางคืนก็จะเป็นงานโชว์
ครับผม ครับผม
เป็นการโชว์ sound concept โชว์ไฟแสงสีเสียง
โอเคครับ
อันนั้นคือโชว์พลังเสียง แต่ในส่วนกลางวันเนี่ยเราใช้แข่งขัน
ครับผม
คุณภาพเสียงว่ารถใครแต่ละคัน
มีซุ้มรถมาจากที่ไหนบ้างครับเจ๊
มีมาทั่วประเทศค่ะ
ครับผมจากที่
สุราษฎร์ชุมพรประจวบ
จากครับผม
เพชรบุรี
สุดยอดเลย
ระยอง จันทบุรีชลบุรี
สุดยอด สุดยอด
นครราชสีมา
ทีละคันรุ่นนี้ต้องทีละคัน
สุดยอดเลย
สระบุรี
นะ
ครับ
ปทุมธานีมาทั่วค่ะ
ทีมงานที่แข็งแกร่งต้องทีมงานสัญญาสาวใช่ไหมครับเจ๊
คือเราไม่ได้บอกว่าเราแข็งแกร่ง แต่ว่าเราเอาเอาเอาเป็นว่าเราแข็งแรงดีกว่า
ดีครับแข็งงานที่แข็งแรง
เพราะว่าว่าความแข็งแกร่งเนี่ยสักวันมันก็ต้องโรยลาแต่เอาความแข็งแรงเนี่ยมันอาจจะอยู่ได้นานหน่อย
ครับผม ทีมงานไม่ได้กี่ท่านครับทีมงาน
ทีมงานเยอะหลายคนค่ะทำงานเป็นทีมแต่ละฝ่ายก็
ขอขอบคุณจริงๆ
แยกย้ายกันทำมาทำงาน
ถามอีกหนึ่งคำครับเจ๊เหนื่อยไหมครับ
ไม่ต้องพูดถึงความเหนื่อยค่ะแฝงไว้เลย
ครับผม
มันเหนื่อยแน่นอนค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทำอาชีพนี้
ครับผมครับผมขอขอบคุณมาก ครับผม
แต่บอกไว้เลยว่าการที่ทำให้วัดลงเข้เป้าหมายของของเราคือการทำบุญ
ห้าเมตร
นะคะ
ครับผม ครับผม
ทำบุญแล้วก็ไม่ได้เบียดเบียนวัด
ครับผม
คือทำด้วยใจทำด้วยใจทุกอย่างแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์นั่นคือให้วัดลงเข้ทั้งหมด
ครับผม ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากๆครับผม
นะคะค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้หักก็คือเก็บได้เท่าไหร่ก็เอาไปเท่านั้นนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ ครับผม
ก็คือเราก็อาจจะเสียงดังบ้างอะไรบ้างก็ขอโทษพื้นที่ข้างเคียงด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม
เพราะว่า
นี่คือสิ่งที่ดี ๆ จากซอจุ๋มสัญญาซาวด์อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีอะไรที่จะติชมทางวัดโรงเข้ยินดีที่จะน้อมรับกัน
ไม่มีก็คือพูดง่ายๆเลยเอาชมก่อนดีกว่า ขอชมห้องน้ำ
อา โอ้โฮ ห้องน้ำแน่นอนอยู่แล้ว
ห้องน้ำนี่ไปมาทั่วสารทิศแล้ว ก็คือไปมาหลายที่มาก
อืม ครับผม
แต่ว่าที่นี่
สุด ยอด
The best ที่สุด
นะครับ
สะอาดมาก
พอดีว่าแบตมันจะหมดเอาแค่นี้พอ ซอจุ๋ม
ค่ะ ค่ะ
หวังว่าฝากวัดโรงเข้วัดเล็ก
ค่ะขอบพระคุณพี่ไก่ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ๆวัดน้อย ๆครับผมขอบคุณมากครับผม
เสียงดังจากเวลาสอง